ข่าวด่วนครับทุกคน แม่ค้าส้มตำเผย ท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง ลูกค้าเข้าร้านขายดิบขายดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตพี่ลูกน้ำนะครับต้องบอกว่าพี่ลูกน้ำเนี่ยก็เป็นแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งพี่ลูกน้ำเนี่ยขายส้มตำนะครับที่จังหวัดชลบุรีครับ แล้วก็เป็นกลุ่มบ้านฮักของน้องด้วยนะครับทุกคน ซึ่งพี่ลูกน้ำก็ได้เผยความรู้สึกนะครับว่า ตั้งแต่รู้จักอุ๋งอิ๋งหรือว่าตั้งแต่ อุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงการเนี่ยครับทุกคนพี่ลูกน้ำมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตบ้าง อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ไปนั่งดูไลฟ์สดของพี่ลูกน้ำนะครับที่กำลังไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ยครับทุกคนต้องบอกว่าพี่ลูกน้ำก็ได้เผยความรู้สึกหลายเรื่องราวที่ มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะครับต้องบอกว่าพี่ลูกน้ำเวลาเหนื่อยเวลาท้อนะครับจะเอารูปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาดูนะครับหรือว่ามีปัญหาชีวิตอะไรต่างๆพี่ลูกน้ำจะบอกว่าเอารูปของน้องมาดูเฉยๆมันทำให้มีพลังบวกขึ้นมามันทำให้มีพลังที่จะฮึดสู้ขึ้นมาครับพี่น้ำบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเวลาขายของหรือนะครับเวลา จะทำกิจการอะไรเนี่ยพี่ลูกน้ำก็จะท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับลูกค้าเข้ามาไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับทุกคนต้องบอกว่าพี่ลูกน้ำนะครับน่ารักมากเราจะเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปพักที่บ้านพี่ลูกน้ำครับถ้าใครยังจำได้บ้างซึ่งพี่ลูกน้ำเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีเนาะขายของขายส้มตำขายอาหารตามสั่งอะไรต่างๆครับทุกคนอยู่หน้าเซเว่นอะไรสักอย่างเดี๋ยวอุ้มอิมจะปักหมุดหรือว่าจะพิมพ์ชื่อร้านหรือว่าพิกัดของพี่น้ำไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับซึ่งเมื่อกี้ลืมจดไว้ ถามพี่ลูกน้ำไปหลายรอบแล้วแต่จำไม่ได้สักทีและมีโอกาสถ้าไปชลบุรีนะครับจะแวะไปอุดหนุนแน่นอนและเราได้นัดกับพี่ลูกน้ำแล้วในวันที่10ธันวาคมกับกลุ่มบ้านฮักนะว่าจะไปเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับในกลุ่มในวันที่10ธันวาที่ตลาดนินจานะครับนะแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าพี่น้ำน่ารักมากๆนะครับเราจะเห็นหลายครั้งที่พี่น้ำเนี่ยพี่ลูกน้ำเนี่ยได้ไปหลังเวทีเนาะ แล้วก็ไปแจกอะไรต่างๆข้าวปลาอาหารแห้งต่างๆให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกในวงครับทุกคน นะครับพี่ลูกน้ำน่ารักมากๆแล้วต้องบอกด้วยว่าเราจะเห็นบ่อยครั้งที่พี่ลูกน้ำเนี่ยออกมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในพลังบวกอะไรต่างๆครับทุกคน น่ารักมากๆอ่ะวันนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงใครรู้จักพี่ลูกน้ำบ้างใครเคยติดตามวันที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ไปพักไป นอนที่บ้านพี่ลูกน้ำคอมเมนต์มาหน่อยนะครับซึ่งพี่ลูกน้ำต้องบอกว่าเป็นคนที่ตำส้มตำอร่อยทำกับข้าวอร่อยนะครับเวลาที่น้องเนี่ยไปพักที่บ้านพี่ลูกน้ำเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าพี่ลูกน้ำทำกับข้าว เลี้ยงดูนะครับไม่ขาดตกบกพร่องเลยส้มตำก็ ตำอร่อยมากๆนะครับทุกคนเนาะต้องบอกได้ว่าพี่ลูกน้ำเนี่ยเป็น FC แฟนคลับ เหนียวแน่นมาตลอดเลยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนะวันนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ ดูคลิปพี่ลูกน้ำเนาะในการไลฟ์สดนะครับเราก็รู้สึกว่ามันเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับเราจริงๆเหมือนกันไม่ใช่แค่พี่ลูกน้ำที่รู้สึกนะครับเราก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าการท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันทำให้ใจฟูมันทำให้จิตใจดีเวลานึกถึงหน้าน้องเนี่ย มันทำให้เรามีพลังบวกที่จะสู้กับอะไรหลายๆอย่างอันนี้จริงๆอันนี้ confirm เลยเชื่อไหมครับทุกคนว่าอุ้มอิ่มเนี่ย คือเคยที่จะอยากจะทิ้งเกี่ยวกับวงการบันเทิงหรือว่าวงการอินฟลูเอนเซอร์ วงการเกี่ยวกับวงการบันเทิงต่างๆเนี่ยอุ้มอิ่มคิดหลายครั้งนะครับว่าจะทิ้งมันไปแล้วอันนี้คือตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังไม่เข้ามานะครับอุ้มอิ่มก็ทำช่องมาเรื่อยๆเนาะ ทำช่อง TikTok เนี่ยตอนนั้นมีผู้ติดตาม100,000นะครับแต่พออุ๋งอิ๋งทำข่าวอุ๋งอิ๋งขึ้นมาก็คือคนพุ่งมาเกือบ 70,000 นะครับตอนนั้นอุ้มอิ่มมีผู้ติดตาม 100,000 บน TikTok เราเคยท้อนะครับเราเคยแบบไลฟ์สดขายของเราเคยทำอะไรมาทุกอย่างแล้วแหละแต่รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ปังสักทีมันก็ยังมีแค่งานรีวิวที่แบบว่าเข้ามาเดือนนึงอาจจะ 1-2 ครั้ง แต่พอมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาแล้วเนี่ยมันทำให้เราอยากกลับมา ทำงานในวงการบันเทิงมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับทุกคนอุ้มอิ่มก็มีไปจัดรายการวิทยุที่กรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้อุ้มอิ่มก็จะเดินทางไปจัดรายการ นะครับเป็นในช่วง 3 ทุ่มอย่างที่ทุกคนได้ติดตามอุ้มอิ่มเนาะแต่ก่อนอุ้มอิ่มไม่เคย มีแรงคิดว่าจะทำแบบนี้ นะครับแต่พอมีน้องเข้ามาเรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจ แล้ววันนั้นวันแรกที่อุ้มอิ่มจัดรายการคืออุ้มอิ่มก็ท่องคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงนี่แหละกลางรายการนะครับปรากฏว่าโอ้โหยอดวิวขึ้นถล่มทลายบอสโจก็มาแชร์ให้นะครับวิววันนั้นคือแบบโอ้โหหลายหมื่นมากๆแล้วก็เป็นเรตติ้งคือพุ่งมากๆนะครับเนาะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อสำหรับคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะใครท่องแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับคาถานี้นะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้ใครมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ขนาดพี่เอมมี่แม็กซิมเนาะท่องคาถาอุ๋งอิง ภายในไม่กี่นาทีเนี่ยขายของหมด นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบบุญสัมพันธ์ด้วยเนาะบุญสัมพันธ์ที่อาจจะเคยทำร่วมกันมาในชาติปางก่อนอย่างพี่ลูกน้ำเองก็อาจจะเคยทำบุญร่วมกันมากับน้องในชาติปางก่อนนะครับที่เวลาท่องคาถาน้องหรือนำรูปน้องออกมาดูแล้วเนี่ยทำให้พี่ลูกน้ำมีพลังบวกมีพลังที่จะฮึดสู้ต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้พี่ลูกน้ำด้วยกันแล้วกันเราก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่อยๆผ่านทางไลฟ์สดต่างๆยังไม่ได้เจอตัวจริงพี่ลูกน้ำเลยนะครับหรือเจอแล้วยังไม่เจอนะยังไม่เคยเจอพี่ลูกน้ำตัวจริงแต่ว่าเราก็ติดตามช่องพี่เขาตลอดไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับเราก็ได้ดูตลอดว่าพี่ลูกน้ำเนี่ยรักน้องด้วยใจจริงๆนะครับแล้วก็พี่ลูกน้ำมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากๆกับการ ขายส้มตำแล้วพอมารู้จักอุ๋งอิงคือกลับกลายเป็นว่าขายดีขึ้นแล้วก็แฟนคลับอุ๋งอิงก็แห่เข้าไปอุดหนุนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนเนาะเราจะเห็นว่าพี่ลูกน้ำเนี่ยน่ารักมาก เวลาพี่ลูกน้ำเฮงเวลาพี่ลูกน้ำขายดีก็จะมาเลี้ยง ทุกคนเลยในวงนะครับเอามาม่ามาแจกให้อุ๋งอิ๋งเป็นตัวแทนแจกเหล่าบรรดาพี่ๆในวง นะครับน่ารักมากน่ารักมากพี่ลูกน้ำนะครับแล้วก็นานๆทีเราจะเห็นพี่ลูกน้ำเนี่ยออกมาไลฟ์สดนะครับปกติก็จะเห็นแบบว่าไม่ค่อยไลฟ์นะสำหรับพี่ลูกน้ำเนี่ยนะครับไม่ค่อยไลฟ์สดไม่ค่อยโซเชียลสักเท่าไหร่นักจะเห็นบน TikTok ที่มีการลงคลิปน้องอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะก็ น่ารักมากใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถเข้าไปติดตามได้ชื่อ YouTube เนาะพี่ลูกน้ำขาเลาะ ลูกน้ำสาวขาเลาะ เข้าไปติดตามกันได้ก็จะเป็นโมเมนต์ที่พูดถึงน้องแบบน่ารักน่ารักจะเป็นโมเมนต์ที่ลงคลิปวิดีโอน้องแบบน่ารักน่ารักนะครับสำหรับพี่ลูกน้ำเนาะก็ส่งกำลังใจนะครับขอให้เฮงๆปังๆเนาะขอให้คนที่รักอุ๋งอิ๋งนะครับขอให้คนที่ มีหัวใจที่เป็นอุ๋งอิ๋งนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วกันเนาะอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สัมผัสมาแล้วด้วยตัวเองนะครับกับสิ่งมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับในการทำงานในการ สร้างแรงบันดาลใจต่างๆในการใช้ชีวิตนะครับถือว่าน้องก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่มีอุ๋งอิ๋งวันนี้ก็ไม่มี FC แฟนคลับที่มาติดตามอุ้มอิ้มข่าวกระแสวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยกความดีความชอบไปให้บอสโจด้วยนะครับสำหรับผู้สร้างที่ต้องบอกได้ว่าเป็นผู้สร้างที่ มือทองจริงๆสำหรับบอสโจนะครับนะสมองเพชรสมองทองมากๆสำหรับบอสโจนะครับตอนนี้ก็คือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้วันนี้อยากอ่านคอมเมนต์จังเลยฝากทุกคนคอมเมนต์มาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมิมข่าวกระแสด้วยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ